สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาคุยกันเรื่องของ การอ่านพระไตรปิฎกนะคะ ก็คือว่า โดยส่วนตัวแล้วอะ แม่จะเป็นคนที่แบบ ชอบสร้างพระไตรปิฎกถวายวัด คือไม่ว่าจะมีงานอะไรก็แล้วแต่แม่ก็จะ ซื้อพระไตรปิฎกถวาย ก็เลยแบบส่วนตัวก็มีความสงสัยนะคะว่า แม่ทำไมแม่แบบ ต้องถวายหนังสือพระไตรปิฎกทุกครั้งเลยอะ ดียังไง แล้วได้อานิสงส์อะไร ยังไงบ้างเหรออะไรอย่างเงี้ย ก็คือตั้งแต่เป็นเด็กแล้วก็คือสงสัย แต่ก็ ไม่เคยอ่านนะคะ สงสัยอย่างเดียวไม่เคยอ่าน ทีนี้ ความสงสัยนั้นก็คือถูกเก็บสะสมไว้ตลอดเวลาเลยอะค่ะว่า แม่ถวายหนังสือพระไตรปิฎกเนี่ยต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งดีอะ เพราะว่าถ้าสิ่งนั้นแบบไม่ดีจริงๆแล้วอะแม่จะทำทำไม และจะทำตลอดเวลาเหมือนคือเขาเรียกว่าทำเป็นอาจินนะคะ ก็ ทำอยู่ทุกงานเลยไม่ว่าจะเป็นงานทำบุญบ้าน งาน ศพหรือว่างาน ทำบุญต่างๆไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรืออะไรก็แล้วแต่แม่ก็จะถวายหนังสือพระไตรปิฎก แม่บอกว่า พระไตรปิฎกเนี่ยจะทำให้แม่ไปสวรรค์ได้สามารถเกาะไปสวรรค์ได้เราก็สงสัยแล้วเราก็คิดว่า เอ๊ะถ้าเกิดว่าคนทำไม่ดีแล้ว สร้างหนังสือพระไตรปิฎกถวายแล้วก็สามารถเกาะไปสวรรค์ได้อย่างนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยก็สงสัยมาตลอดเลยและเสร็จแล้ว วันหนึ่งความสงสัยนั่นแหละค่ะก็ได้ถามแม่ว่า แม่พระไตรปิฎกเนี่ยทำให้เรา ไปสวรรค์ได้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ย ก็แม่ก็บอกว่า ก็อยากรู้ก็อ่านดูสิ อ่านเอาเองสิก็อ่านหนังสือออกก็อ่านเองสิพิสูจน์ด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เราก็ ความขี้เกียจอะนะคะ ก็ไม่หยิบขึ้นมาอ่านสักทีทั้งที่จริงๆตัวเองเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือมากเลยเวลาอ่านหนังสืออะไรแล้วเนี่ยหยิบหนังสือเล่มไหนแล้วจะต้องอ่านจนจบ ถ้าไม่งั้นก็จะไม่วางหนังสือเล่มนั้นเลยอะไรเงี้ย เสร็จแล้ว ความสงสัยนั้นก็สะสมอยู่ในตัวเองมาตลอด วันหนึ่งเปิดวิทยุนะคะเปิดวิทยุไปแล้วก็ได้ยินพระรูปหนึ่งในรายการวิทยุนั่นแหละค่ะ พูดว่าเล่าเรื่อง พระไตรปิฎกเป็นตอนตอนหนึ่งอะนะคะ ที่แบบเราฟังแล้วสนุกมากเลยเหมือนเราฟังนิทานหรือเรา ได้ฟัง เรื่องราวบางอย่างที่แบบมันเหมือนแบบสนุกอะมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอในพระไตรปิฎก มีสิ่งที่แบบ มันสนุกน่าค้นหาแล้วก็มีบทที่ว่าพระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้เรื่องราวแบบนี้มีจริงๆเหรออะไรเงี้ย ก็คือพระรูปนั้นเป็นรายการของ รู้สึกว่าจะเป็นสันติอโศกนะคะ จำได้ว่าพระภิกษุรูปนั้นที่อ่านพระไตรปิฎกออกรายการวิทยุในตอนที่เราฟังวันนั้นน่ะคือ เรียกว่าท่านจันทร์นะคะ ก็โดยส่วนตัวก็ไม่รู้จักท่านเลย แล้วก็ไม่เคยไปสันติอโศกสักครั้งเลยก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนด้วย แล้วก็ไม่เคยรู้จักกับท่านจันทร์เป็นการส่วนตัวและไม่ได้เคย คือไม่ได้เคยเข้าไปสนทนาหรืออะไรทั้งสิ้นเลย ก็ พอได้ยินบทที่ท่านอ่านออกรายการวิทยุแล้วก็ มาดูในหนังสือพระไตรปิฎกซึ่งมันมีติดบ้านเราอยู่แล้ว แล้วก็มาเปิดดู ขออนุญาต อ่านให้ฟังนะคะว่าเป็นบทอะไรนะคะขออนุญาตนะคะ ก็คือ จะเป็นเรื่องชีเปลือยชื่อโกรักขติยะ โกรักขติยะนี้ก็คือว่าพระพุทธเจ้าท่าน ตรัสเล่าต่อไปว่าเคยตรัสแก่ สุนัขขตะ ฤชวีบุตรถึงชีเปลือยชื่อโกรักขติยะนะคะ ผู้ประพฤติวัดดั่งสุนัข คือลงคานสีเท้ากินอาหารที่ตกอยู่บนพื้นดิน ด้วยแล้วใช้ปากงับ ไม่ใช้มือหยิบเข้าปาก แล้วก็ ว่าจะต้องตายด้วยโรคท้องอืด ในวันที่7และถูกนำไปทิ้งไว้ในป่าช้า ซึ่งมีกองหญ้าคมบางสุนัขขตะฤชวีจึงไปหาชีเปลือยชื่อโกรักขติยะ คือเขาไปหาชีเปลือยคนนี้นะคะแล้วก็เล่าคำของเราให้ฟังคือเล่าคำของตถาคตอ่ะให้ชีเปลือยคนนี้ฟังแล้วแนะให้ชีเปลือยเนี่ย บริโภคอาหารพอประมาณ ดื่มน้ำพอประมาณเพื่อจะให้ถ้อยคำของ ตถาคตคาดเคลื่อน ครั้นวันที่7ชีเปลือยนั้นก็ตายและถูกนำไปทิ้งไว้ในป่าช้าซึ่ง มีกอหญ้าคมบาง เราจึงย้อนถามสุนัขขตะฤชวีว่าที่เป็นอย่างนี้ชื่อว่าเราแสดงอิทธิปาฏิหาริย์แล้วหรือยัง สุนัขขตะฤชวีก็รับว่าแสดงแล้ว คือเรื่องก็แบบเป็นเรื่องแบบนี้ค่ะพอฟังแล้วก็อุ๊ยสนุกมากเลยพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องนี้ให้กับสุนัขขตะฤชวีฟังแล้วสุนัขขตะฤชวีก็อยากจะให้ข้อความที่พระตถาคตตรัสแล้วเนี่ย มีความคลาดเคลื่อนไม่เป็น ดังที่ท่านตรัสไว้ ก็ไปบอกชีเปลือย โกรักขัตติยะเนี่ยว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้สิอะไรอย่างเงี้ยเพื่อ คำตรัสของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะได้ไม่เป็นจริง แต่คำใดที่พระตถาคตตรัสแล้วเนี่ยจะไม่มีสองคือหนึ่งเดียวเท่านั้น คือเมื่อตรัสคำใดก็จะเป็นอย่างนั้น ก็เลยแบบโอ้สนุกมากเลย ทีนี้ก็เลยหยิบหนังสือพระไตรปิฎกขึ้นมาอ่าน หนังสือพระไตรปิฎกเล่มที่อ่านนะคะ แล้วก็มีติดบ้านอยู่ตลอดเลย ก็จะเป็นเล่มนี้ค่ะ เป็นเล่มนี้ ก็คือเป็นหนังสือพระไตรปิฎก ฉบับประชาชนนะคะ ก็คือหนังสือเล่มนี้เราสามารถหาซื้อได้ ทุกครั้งที่เวลาที่แม่จะให้ไปซื้อมาถวายพระเวลาเราทำบุญนะคะ ก็จะให้ไปซื้อที่มหาจุฬาบรรณาคาร มหาจุฬาบรรณาคารก็อยู่ตรง เยื้องกับ มหาลัยธรรมศาสตร์นะคะ ตรงท่าพระจันทร์ ก็จะอยู่ติดกับวัดมหาธาตุ แล้วก็ที่เยื้องไปก็จะเป็น ศิลปากรค่ะ ก็หาไม่ยากนะคะ แต่ก่อนนี้คือตอนที่ไปซื้อนะคะ ก็จะต้องไปซื้อที่ร้านหนังสือมหาจุฬาบรรณาคารเนี่ยค่ะ เพราะว่าจะมีหนังสือเกี่ยวกับธรรมะและหนังสือพระไตรปิฎก หนังสือเกี่ยวกับตำราเรียนของพระหรืออะไรเหล่านี้จะหาที่นี่ได้ง่ายกว่านะคะ แต่มาปัจจุบันก็สามารถสั่งได้ตามร้านหนังสือทั่วไป แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วเขาก็จะไม่เอามาขาย ก็เราจะต้องไปสั่งเขาถึงจะเอามาให้ แต่ถ้าเราต้องการที่จะซื้อเลยเราก็ไปที่ร้านหนังสือมหาจุฬา หาไม่ยากค่ะ อยู่ที่สนามหลวงอะค่ะ อยู่ถ้าเราเห็นธรรมศาสตร์แล้วเราก็จะเห็นวัดมหาธาตุใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆกับม.ธรรมศาสตร์อะค่ะ ก็หาซื้อได้ราคาก็ไม่แพง เล่มนี้ซื้อมาก็น่าจะประมาณ350อะนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ทราบว่า ราคาเท่าไหร่ แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะคะ พอเราอ่านแล้วอะเนี่ยค่ะ คืออ่านแล้วไม่สามารถที่จะวางได้เลยอะ ก็คืออ่านจนจบ อ่านจนจบเล่ม ใช้เวลาทั้งหมด ใช้เวลา 3 เดือน 3 เดือนกับ 6 วัน อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ คืออ่านจนจบ ก็คือ พอเราหยิบมาอ่านแล้วเนี่ย มันจะมีความน่าสนใจมากเลยอะ แล้วก็ มันจะมีเรื่องราวที่แบบคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ในที่ต่างๆกับ ไม่ว่าจะตรัสกับ ตรัสสอนบทธรรมนะคะ หรือว่าตรัสกับบุคคลทั่วไปเนี่ย ก็เป็นอะไรที่ น่าติดตามมากเลยอะค่ะ ตอนที่อ่านครั้งแรกอะนะคะ ตั้งใจว่า อ่านให้จบก่อน แต่ถามว่าเข้าใจไหม ไม่เข้าใจอะค่ะ เพราะว่า มีความรู้สึกว่า ยากอะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งบางสิ่งบางอย่างเราอ่าน หัวข้อแต่ละหัวข้อที่เราอ่านเข้าไปเนี่ย มันเหมือนกับว่า เราแทงไม่ได้อะเราแทงธรรม ในบทที่ท่านสอนตัดสอนเนี่ยเราแทงไม่ได้ ก็คือเพราะ ขอให้แค่ว่าตัวเองอ่านผ่านตาผ่านหูตัวเองคืออ่านผ่านไปแล้วเราก็คิดว่า อะไรที่เราอ่านผ่านไปแล้วเนี่ยพอเราไปเจอจริงๆอะแล้วเราก็จะสามารถนึกออกว่าอ๋อ อันนี้ไง ท่านสอนไว้แบบนี้ ก็คือมานึกถึงคำสอนของ หลวงพ่อพุทธทาสอะนะคะที่ท่านสอนว่าอะไรก็ตามที่ไม่เคยผ่านเข้ามาในชีวิต อย่าคิดว่าเข้าใจ อะไรที่ไม่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วจะบอกว่ารู้อะ คือรู้ไม่จริง ก็เลยคิดว่า พระไตรปิฎกเนี่ยเป็นหนังสือที่ เขาเรียกว่าการเขียนหนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นมาจากการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเราต้องปฏิบัติด้วยก็คือ การปฏิบัติ ถ้าจะพูดกันในทางปรัชญาเราก็คงจะ พูดกันไม่มีจบนะคะคงจะพูดกัน ยืดยาวเอาเป็นว่า ในฐานละไว้ในฐานที่เข้าใจก็คือว่าการปฏิบัติก็คือการเข้าไปรู้ใน สติปัฏฐาน4คือกายเวทนาจิตธรรม คือ จิตเรามีการปรุงแต่งอย่างไรจิตเราคิดอะไรเรารู้จิตของเราเอง เวทนาที่ปรากฏมีธรรมในเวทนามีธรรมที่ปรากฏกับเราให้เรารู้ เรารู้ณขณะนั้นนะคะก็คือว่า กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยจะสอนเราให้เรารู้ในเรื่องของคำสอนที่ว่าท่านเขียนรวบรวมไว้เนี่ย เกิดจากการปฏิบัติ ซึ่งรวบรวมมาเป็นทฤษฎีเนี่ยการที่เราอ่านทฤษฎีเพียงด้านเดียวหรืออย่างเดียวเนี่ยจะทำให้เราเข้าใจ เลยก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามีหลายคนมีเพื่อนหลายคนมาพูดว่า พระไตรปิฎกอ่านยากมากเลย แล้วขออ่านแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ คือไม่สามารถจะ แทงได้เลยอ่ะตัวเองก็ไม่เข้าใจนะคะเพราะว่าตอนที่ไปอ่านบทหนึ่งที่บอกว่าการเวียนเกิดเวียนตายเนี่ยเหมือนกับอุจจาระปัสสาวะก็ไม่เข้าใจ ก็เอ๊ะทำไมเหมือนอุจจาระปัสสาวะอ๋อพอเราเข้าใจในอุปมาที่ท่านอุปมาว่า อุจจาระหรือปัสสาวะเนี่ย แม้เพียงเล็กน้อย ก็ เหม็นสกปรก การที่เวียนเกิดเวียนตายในวัฏฏะสงสารวัฏฏะสงสารของคนเราเนี่ย มันก็เวียนไปเหมือนกับ เหมือนเวียนเป็นวงกลมอะนะคะ เหมือนกับมดอะที่หลวงตามหาบัวท่านพูดว่า เหมือนมดที่มันไต่ขอบด้งอะ ไต่ขอบด้งอะเดินวนไปก็วนไปก็วนอยู่อย่างนั้นนะคะ เหมือนเราเดินจงกรมอะ ประมาณอย่างนั้นอะคือเดินไปสุดแล้วก็เดินวนกลับมา เดินวนกลับมา แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าเรากำลังวนอยู่ อันนั้นก็คือ ก็เลยบอกกับเพื่อนหรือบอกกับหลายๆคนว่า พระไตรปิฎกอะ คุณอ่านไปเถอะ อ่านไปให้ผ่านไปหลายๆรอบ แล้วก็ทำความเข้าใจ เพราะการที่เราจะบรรลุสิ่งที่เป็นสาระได้จริงๆ เราก็ต้องเข้าใจในสาระนั้นจริงๆซะก่อน ก็เหมือนกับว่าพอเรา เข้าใจ บทธรรม หรือเรามีสภาวะธรรม หรือชีวิตเราไปเจอกับสภาวะอะไรที่มันปรากฏกับตัวเราเอง เราก็จะอ๋อ เป็นอย่างนี้เองเหรอ อะไรอย่างเงี้ย เราจะเข้าใจได้ด้วยตัวเราเอง ก็เลยแบบ รู้สึกว่า พระพุทธเจ้านี่ พระองค์ท่านเป็นมนุษย์ เป็นกายสังขารเป็นมนุษย์ แต่มีความอัจฉริยะมนุษย์มาก เข้าถึงสภาวะที่เป็นความนุ่มลึกละเอียด สุขุม ชนิดที่ว่าเราต้องปฏิบัติไปจน ตัวเราเนี่ยมีสภาวะธรรมนั้นจริงๆ เราจึงจะเข้าใจ คำสอนที่ท่านสอน ก็เลยมีความรู้สึกว่าศรัทธาแล้วก็แบบ เลื่อมใสมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็คิดว่า เมื่อเป็นชาวพุทธแล้วอะ ตำรา ของชาวพุทธก็คือพระไตรปิฎกคือหลักคำสอน ที่รวบรวมไว้ไม่ว่าจะเป็นพระวินัย พระสุตตันตปิฎก คำหลักคำสอนคำบรรยายการแสดงธรรมต่างๆ ที่เป็นหัวข้อหรือเป็นบทต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราควรจะศึกษาเป็นสิ่งที่เราควรที่จะอ่านแล้วก็ควรที่จะรู้ไว้เพราะว่าในทุกศาสนาเขาก็มีตำราที่ว่าคนที่เป็นศาสนิกในศาสนานั้นก็จะต้องรู้ตำราหรือคำสอนของศาสดาตัวเอง ทีนี้เมื่อเราเป็นชาวพุทธจริงๆเราก็ควรเป็นชาวพุทธที่ ไม่ใช่เป็นชาวพุทธที่ว่า เป็นเพียงแค่สำมะโนครัวเราควรที่จะเป็นชาวพุทธโดยที่เข้าใจหลักคำสอนของ ศาสดาของตนเองว่าท่านตรัสสอนอะไรมา ไม่ได้เพื่อที่จะแข่ง ปรับปาวาทกับใครแต่เพื่อที่จะสอนตัวเราเองและเพื่อที่จะให้ตัวเราเองเนี่ยเดินไม่หลงทางเพราะว่าหลักคำสอนของศาสดาของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นหลักคำสอนที่ท่านบอกว่าเราจะต้อง ปัจจตัง แล้วก็สันทิฏฐิโก คือรู้ได้เฉพาะตน แล้วก็ศึกษา น้อมเข้ามาใส่ตน แล้วจึงจะเข้าใจสิ่งนั้นได้จริงๆ เพราะฉะนั้น ก็อยากจะให้ชาวพุทธทุกคนได้ศึกษาหลักคำสอนของ ศาสนาตนเอง เพื่อที่จะเป็นเกาะที่จะคุ้มครองหรือกำบังตัวเองได้ ว่า เราจะได้รู้ โดยที่ไม่มีใครมาบอกเราในสิ่งหรือชี้เราในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง แล้วเราก็ไม่มีอะไรที่จะกรองเลยว่าสิ่งนั้น ถูกต้องไหมจริงไหม คือเราจะต้องมีเขาเรียกว่ามีมาตรฐานมี standard เลยว่า ศาสดาของเราสอนอะไร เพราะว่าไม่ใช่เพื่อที่เราจะ โต้เถียงหรือว่าอะไรกับใคร แต่เพื่อที่จะสอนตัวเอง แล้วก็บอกตัวเองได้ แล้วก็พิจารณาตนเองได้ว่า ตนเองนั้นน่ะ เข้าใจ แค่ไหน แล้วตัวเองจะต้องฝึกฝนปฏิบัติ ไปอีกมากน้อยแค่ไหน เพื่อที่จะเข้าใจหลักคำสอนนั้น ฉะนั้นจึงอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะคะ มาศึกษาพระไตรปิฎกแล้วก็ อ่าน สักครั้งหนึ่ง ชาวพุทธทุกคนควรที่จะอ่านและศึกษาคำสอนพระไตรปิฎกสักครั้งหนึ่ง ก็คือควรที่จะอ่านให้จบนะคะ ก็คือคุณจะไม่อ่าน 45 เล่มทั้งหมดก็ได้ คุณอ่านเหมือนกับที่ดิฉันอ่านเนี่ยค่ะ ก็คือ อ่านแค่ พระไตรปิฎกฉบับประชาชนนี่ก็ได้ค่ะ คืออ่านให้จบ ดิฉันก็เลยทำ หนังสือพระไตรปิฎกเนี่ยทั้งหมด 9 เล่ม 9 เล่มก็คือ เน้นข้อความเหมือนเราอ่านไปทั้งหมด 9 ครั้ง แล้วก็ใช้ปากกาเน้นข้อความที่เรา คิดว่า ทึ่งแล้วก็น่าสนใจ แล้วก็ใช้ไฮไลท์และเน้นข้อความทุกตัวอักษรในแต่ละบทที่ว่าเราอ่านไปแล้วเราเห็นว่ามันน่าสนใจ แล้วก็ ทำเครื่องหมายเน้นข้อความไป แล้วก็ถวายให้กับ วัด แล้วก็ถวายให้กับพระอาจารย์หลายท่าน ทั้งหมดถวายให้กับพระทั้งหมด 9 รูป แล้วก็ฝากไปถวาย ที่ประเทศอินเดียด้วยค่ะ ยังไงก็อยากจะให้ทุกคน ที่เป็นชาวพุทธ อย่า <coughs> ให้แบบเป็นชาวพุทธจริงๆ ไม่ให้ถูกครหาได้ว่าเกิดมาทั้งทีเป็นชาวพุทธแต่เพียงสำมะโนครัวเท่านั้น เรามาศึกษาคำสอนกันนะคะ เรามารู้หลักคำสอนแล้วเรามาเป็นชาวพุทธจริงๆ เข้าใจในคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เพื่อเราเนี่ย จะได้มีพระรัตนตรัยนำทางโดยที่ไม่ใช่เพียงแค่ เรากล่าว เพียงแค่ลม หรือเพียงแค่เราพูดเพียงแต่ สักแต่พูดไป เพราะว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เราจะได้มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นทางดำเนินให้กับเราและเป็นเกราะแก้วคุ้มภัยให้เรา ในยามที่เรา รู้สึกว่า ไม่ปลอดภัยหรือในยามที่เรา มีความทุกข์ หรือในยามที่เราเจอภัย เราก็จะมีพระรัตนตรัยเป็นแสงสว่างนำทางให้กับเรา ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็ มีแสงสว่างนำทางทุกคนนะคะ พระพุทธเจ้าเราสอนในสิ่งที่ดีมาก แล้วก็เป็นบุญแหละเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากในการที่เราได้เกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา แล้วพุทธศาสนาเนี่ย คำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้บังคับเราเลยว่า เราจะต้องเชื่อพระองค์ พระองค์บอกเอาให้เราศึกษาและปฏิบัติ แล้วรู้ได้ด้วยตนเอง ก็คือโอปนยิโก น้อมเข้ามาใส่ตน แล้วก็สันทิติโก ศึกษาและปฏิบัติ แล้วก็จะเป็นปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิติ คือรู้ได้เฉพาะตน อาหารนะคะ เรากินเข้าไป เราก็รู้ว่าเราอิ่ม เรากินเอง เราอิ่มเอง เราหายใจเอง เราก็รู้จัก ว่าที่จะมีชีวิตเอง เพราะฉะนั้นไม่มีใครกินแทนเราหรืออิ่มแทนเราได้ ไม่มีใครหายใจแทนเราได้ แล้วก็ในสังสารวัฏเนี้ย เราต้องเดิน เพียงลำพัง เวลาที่เราเดินทางไกล เราจะได้มีเสบียงบุญ แล้วก็มีธรรมะเนี่ยเป็นสะพานให้เราเดินข้ามฝั่งวัฏสงสารได้ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ผ่านวิกฤตทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ด้วยดี ขอให้พระธรรมนำทาง ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ